มากี่ตัวเนี่ย3ตัว อ๋อทุ่งหญ้า น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ถึงแล้วเหรอ อุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์
วันนี้เราไปไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะมานอนที่กางเต็นท์ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ อุทยานอีกแล้ว
ทำไมชอบเที่ยวอุทยาน
ธรรมชาติธรรมชาติ จะมาพิชิตน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอีกหนึ่งน้ำตกใช่ไหม
100 100 ไป
สวัสดีครับ 2 คน 1 คันครับ จะมากางเต็นท์นะครับ กางได้ไหมครับ กางไม่ได้เหรอครับ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ แต่เข้าไปดูน้ำตกอะไรได้ใช่ไหมครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ความเงียบเหงามาเยือนเราอีกแล้ว <laughs> วันนี้นักท่องเที่ยวดูบางตามากครับ คนน้อย ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น มาวันนี้เสียใจนิดหน่อย เจ้าที่ไม่ให้กางเต็นท์ แต่สามารถไปเที่ยวชมน้ำตกได้ ปกติเขาให้กางตรงนี้เหรอ
เอาไป
อ๋อนู่นไงอันนี้เปิดอยู่นะ
เดินเดินไปเดินไป เดินไปดูสิ
บรรยากาศร้อนมันร้อน ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์หลัก ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมากางเต็นท์กัน ในบริเวณนี้ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะอยู่แถวชั้น 4 ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ
ใหญ่ว่ะ
ข้างหน้าที่เราเห็นนี่คือชั้น 4 ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ชั้นนี้มีชื่อเรียกว่าฉัตรแก้ว ซึ่งเราจะเห็นส่วนใหญ่ในรูปโปสการ์ดหรือรูปถ่ายต่างๆของนักท่องเที่ยว ที่ชอบถ่ายกันครับ เสียงน้ำตก กับภาพบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้า พอเราได้เห็นแล้ว มันทำให้เราหายเหนื่อยกับการที่ได้มาที่นี่เลยครับ ทางเดินลงไปชมน้ำตกด้านล่างค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ
เดินลงไม่ได้
ทางอุทยานได้ทำทางเดินเท้าพร้อมราวจับด้านข้างไว้ให้ แต่ถ้าหน้าฝนก็ควรระวังนิดนึง ระวังลื่นนะครับ
นี่ชั้น3
บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้น 3 นะครับ มีชื่อว่าวังหน้าผานะครับ บริเวณนี้เด็กๆสามารถลงมาเล่นน้ำ ได้นะครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าชั้นไหนสวยสุด
ธรรมชาติที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่เพียงต้นไม้ ใบหญ้า ท้องทุ่ง และลำน้ำ แต่มันรวมถึงธรรมชาติในใจเราด้วย ใจที่มีความรักที่จะเห็นคุณค่าของธรรมชาติภายนอกและมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้น เมื่อความรักในธรรมชาติกับความสุขเป็นสิ่งเดียวกันแล้ว จะเชื่อมโยงความปรารถนาดีไปยังผู้อื่นอีกด้วย รักนะเจ้าธรรมชาติ
วันนี้ไม่มีคนเลย เงียบมาก เสียดาย อุทยานปิดไม่ให้กางเต็นท์ที่นี่ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่กางเต็นท์ที่ใหม่นะครับ กางไหนดีเนี่ย ฮะ ที่ไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย กาญจนบุรีเนี่ย
ถ้าเราได้อยู่กับธรรมชาติที่เย็นสบาย งดงาม สงบและเยือกเย็น เราจะรู้สึกถึงความยั่งยืน นิ่ง ไม่เสื่อมลง และไม่แปรเปลี่ยนง่ายๆ ธรรมชาติทำให้เราคิดได้
ธรรมชาติเป็นยังไงบ้างธรรมชาติอ่ะ ธรรมชาติเป็นยังไงบ้าง
ยอด love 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 love
มุมนี้จะสวยมาก มองไปจะเป็นมุมกว้าง มองเห็นเขื่อนศรีนครินทร์โดยรอบ แต่วันนี้รู้สึกเสียดาย ที่ทางอุทยานไม่ให้กางเต็นท์
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
อะไรดีนะ
บรรยากาศดี แต่เงียบมากวันนี้ เหนื่อย
ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวชมกันสักครั้งนะครับ